ท่านผู้ชมครับอาจารย์ดรภูชิตยังคงอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เราเลาะมาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่แม่ฮ่องสอน เจ็ดวันที่ผ่านมานี้ครับเราได้อะไรหลากหลายมากมายครับ ที่นี่ก็เช่นกันนะครับ คือสิริภูมิ ความหมายของผมตอนนี้คือน้ำตก ซึ่งถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คอีกส่วนหนึ่งนะฮะของดอยอินทนนท์ การที่เราได้มีโอกาสมาปักหมุดความรู้ความคิดประสบการณ์ต่างๆ อยากจะน้อมนำเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าสานต่อที่พ่อทำในรัชกาลที่สิบที่พระองค์ทรงทำไว้มาอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็น สถานีโครงการหลวงต่างๆนะครับ หรือแม้แต่เรื่องของกรอบแนวคิดที่มีมากกว่าหลายพันโครงการ สิ่งเหล่านี้นะครับที่เขาบอกว่าจุดศูนย์รวมจิตใจของไทยเรานั้นมีเรื่องของชาติ ศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งถือว่าเป็นการปักหมุดชีวิตของพวกเราตลอดชีวิตเลยนะครับ วันนี้ก็เช่นกันนะครับ อาจารย์ดรภูชิตก็อยากจะกลับมาคืนสู่ชุมชนสังคม แล้วก็เสริมสร้างเยาวชนคนต้นแบบสู่การพัฒนาประเทศชาติต่อไปนะครับต้องขอบพระคุณนะครับสถานที่แห่งนี้นะฮะวันนี้ไม่แน่ฮะเราอาจจะพักกันอยู่ที่บริเวณแห่งนี้ก็ได้ เชื่อว่าคงจะมีสถานที่ให้พวกเราได้แบ่งปันความรู้กลับคืนสู่สังคมอย่างมากมายครับ ขอบพระคุณนะครับที่นี่คือน้ำตกสิริภูมิเชียงใหม่ครับ